วันนี้ก็มีเรื่องให้ตื่นเต้นตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ในขณะที่พี่อ้อออกมาที่สวนหลังบ้าน เพื่อที่จะทำการรดน้ำต้นไม้ค่ะ ก็มาเห็นงูอยู่หนึ่งตัว อยู่ใกล้ๆกับกระถางต้นเตย เขากำลังกินอึ่งอ่างอยู่นะคะ ตอนแรกพี่อ้อเข้าใจว่าเป็นลูกแมวตัวเล็กๆที่มาเล่นอยู่แถวนี้นะ เพราะว่าบางทีก็จะมีแมวตัวเล็กๆมาเล่นอยู่แถวกระถางต้นไม้นะคะ แต่ปรากฏว่าพอเดินเข้าไปใกล้ๆก็เป็น เอ่อ ก็เห็นงูเขากำลังรัดเหยื่ออยู่นะคะ ก็กำลังที่จะกินอึ่งอ่างอยู่นะ ก็โทรไปหากู้ภัยให้เขามาช่วยจับ แต่ปรากฏว่าเขายังไม่มาทำงานค่ะ ยังไม่ถึงเวลาทำงานนะคะ เพราะว่าเป็นเวลาที่เช้ามาก พี่อ้อก็เลยเรียกน้องมาช่วยจับค่ะ ซึ่งน้องชายเขาก็ไม่เคยจับงูมาก่อนนะคะ <laughs> ก็ช่วยๆกันจับค่ะ ใช้ความระมัดระวังอยู่พอสมควรนะ จนในที่สุดเราก็สามารถที่จะจับเขาใส่ขวดแล้วก็เอาไปปล่อยในป่าได้นะคะ ก็จบลงด้วยดีค่ะ